ผมว่าข้อนี้ครับหลายๆ คนเลือกที่จะเก็บเหรียญพินัยกรรมนะครับของหลวงปู่ขำนั่นคือวัดสร้างครับผมนะฮะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับที่เลือกเก็บเหรียญพินัยกรรมด้วยคำนี้ฮะคำว่าวัดสร้างครับทุกคน ข้อ 2 ครับเหตุผลที่เก็บเหรียญพินัยกรรมนะฮะรุ่นนี้นะครับราคาออกวัดไม่แพงแล้วราคาเล่นหาณปัจจุบันนี้ก็ถือว่าราคายังเบาอยู่ครับยังเก็บได้หลายเหรียญนะครับยังสามารถเก็บสะสมได้แบบสบายๆโดยที่ไม่ต้องซื้อแพงนะครับผมข้อ 3 ครับสำหรับผมนะครับจำนวนจัดสร้างนะครับจัดสร้างน้อยมากครับจัดสร้างไม่ถึง 20,000 เหรียญแล้วก็รายการมนๆอย่างเช่นพวกเนื้อเงินหรือว่ารายการหลักๆเนี่ยครับแทบจะไม่ค่อยมีเลยนะครับมีแค่เนื้อเงินบริสุทธิ์เท่านั้นเองแล้วก็มีเนื้อตะกัวมีนวพายเงินซึ่งสร้างน้อยมากๆครับเหรียญพินัยกรรมส่วนมากจะเป็นเนื้อทองแดงครับจัดสร้างถึง 19,168 เหรียญครับเพียง
นี่เป็น
3 เหตุผลหลักๆที่AMAMULET นะครับเลือกเก็บเหรียญพินัยกรรมนะครับของหลวงปู่ขำนะครับยังมีเหตุผลอีกมากมายเลยนะครับที่แอมไม่ได้พูดอย่างหนึ่งเหตุผลสุดท้ายเลยที่หลายๆคนนะฮะที่เก็บเหรียญหลวงปู่ก็คือเราคือลูกศิษย์หลวงปู่ขำครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปครับคลิปหน้าจะเป็นการพูดถึงวัตถุมงคลรุ่นไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม AMAMULET ไว้ด้วยครับ